สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมEP นี้ก็เป็น EP ที่ 176 นะพี่นะมีพระบ้านมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยครับผมองค์ละ200บาทครับผมพร้อมส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับ2องค์ก็ลดเหลือ300บาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนช่องทางการจองรับเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ก็จะเป็น POPCORN 2533นะพี่นะหรือว่าจะแอดเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้ง2ช่องทางเลยวันนี้เดี๋ยวลองเลือกรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับผมรายการที่1ก็จะเป็นเหรียญ หลวงปู่ขาวอนาลโยนะพี่นะวัดถ้ำกองเพลครับผม นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะครับผม นี่ครับ นี่ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปีกับผมได้เลยครับผม2องค์300บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ครับ นี่เป็นเหรียญหลวงขาวอนาลโยนะครับผม นี่วัดถ้ำกองเพลนะ ปี2511ครับผม นี่ครับนี่ เหรียญนี้รายการที่1ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่2รายการที่2นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะพี่นะ หลวงปู่ดุลปี21นี่วัดบูรพารามครับผม นี่ครับ นี่ รายการที่2นะครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะครับผม นี่วัดบูรพารามนะจังหวัดสุรินทร์ ปี21ครับผมนี่ครับ นี่ เหรียญนี้รายการที่2นะครับผม นี่ครับ200บาทครับผมรายการที่2ต่อไปเป็นรายการที่3เนี่ยจะเป็น องค์นี้จะเป็นหัวแหวน หลวงพ่อพวงนะนี่ หัวแหวนหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะครับนี่ เป็นหัวแหวนนะ เขาเลี่ยมใช้มานะครับผมนี่เห็นไหม เนี่ยเขาตัด แล้วก็เลี่ยมมานะครับผม นี่เป็นหัวแหวนหลวงพ่อพวง วัดหนองกระโดนนะครับผมนี่เนี่ยไม่ได้ทำกันเล่นๆนะพี่นะอันนี้ไม่ได้ ผมมองว่าไม่น่าจะใช่ของเล่นนะพี่นะเนี่ย คือเจ้าของน่าจะ เนี่ยเห็นไหมตัดแล้วก็เอามาแขวนใช้เลยนะครับผมเนี่ย อาจจะท้องขาดหรืออะไรอย่างนี้นะพี่นะเนี่ยแล้วก็ตัดเอาแต่หัวเอาแหวนมาเลี่ยมใช้เลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะครับผมนี่200บาทครับผมเป็นหัวแหวน หมายเลข3ต่อไปเป็นหมายเลข4ก็จะเป็น หลวงปู่หงครับผมหลวงปู่หงพรหมปัญโยนะพี่นะนี่ ครับเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่หงพรหมปัญโย นี่ครับ ปี43 นี่ครับ นี่ครับ200 บาทครับผมองค์นี้รายการที่4ต่อไปเป็นปิดตารายการที่5ครับผม นี่ครับ เป็นปิดตา นี่ รายการที่5นะครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่5ต่อไปเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดรายการที่6ครับผม ในหลังหลวงปู่ทิมเนาะหลังพระอาจารย์ทิมนี่ นะครับ เหรียญนี้รายการที่6ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่6ต่อไปเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อพัดครับผมรายการที่7นี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อพัด รายการที่7นะครับผมนี่ หน้าชัดนะครับผมนี่ไม่เบลอนะ นี่ครับ เลขโค้ด955นะครับ นี่เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อพัดนะ นี่ครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่7ต่อไปเป็นรายการที่8หลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งครับผม เหรียญนี้ เหรียญหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งรายการที่8ครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้ง นี่200 บาทครับผมรายการที่8ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่9ครับผม นะครับ เหรียญหลวงพ่อแดง นะครับ นี่ รายการที่9นะครับผมองค์นี้ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับผมนะครับ200 บาทครับผมรายการที่9ต่อไปเป็นรายการที่10ก็จะเป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงพ่อคูณครับผม นะครับ เหรียญเจริญพรล่าง หลวงพ่อคูณรายการที่10ครับผม นี่ครับปี36นี่วัดแจ้งนอกนะครับผม นี่ครับ นี่ ในรายการที่10ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่11ครับผมนี่11ก็จะเป็นปิดตาเก่าๆแบบนี้นะ นี่ครับเนี่ย จะเป็นปิดตาเก่าๆแบบนี้นะครับผมเนี่ยหมายเลข11นะครับผมองค์นี้ นี่ครับ นี่ เป็นปิดตา เก่าๆแบบนี้ครับผมนี่200 บาทครับผมหมายเลข11ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนหมายเลข12ครับผม นี่ครับหมุนเงินหมุนทองหมายเลข12นะครับผม นะครับ นี่ หมุนเงินหมุนทองหมายเลข12ครับผมนี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลข12ต่อไปเป็นหมายเลข13ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ นะครับ เหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือหมายเลข13ครับผม นี่ครับ องค์นี้หมายเลข13ครับผม200 บาทครับผมหมายเลข13ต่อไปเป็นเหรียญเปิดโลกหมายเลข14ครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญเปิดโลก นี่ครับ นี่ หมายเลข14ครับผมองค์นี้200 บาทครับผมหมายเลข14ต่อไปเป็นหมายเลข15เป็นปู่ทวดหลังเตารีด นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลข15ครับผม นี่ครับ นี่ เป็นปู่ทวดหลังเตารีด นะครับ200 บาทครับผมหมายเลข15ต่อไปเป็นหมายเลข16 16จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดครับผมเป็นห่วงเชื่อมนะเนี่ย นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดแต่เขา ไม่รู้ว่าเก็บไว้ยังไงนะเก่าๆเนี่ย ได้มาเป็นอย่างนี้แล้วนะพี่นะ เนี่ย นะครับ แต่เส้นสายข้างหลังนี่ก็คมอยู่นะเนี่ย นะครับ มา ได้เก่าๆมาแบบนี้เลย200 บาทครับผมหมายเลข16ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณหมายเลข17ครับผม นี่ครับ เหรียญพ่อคูณ เหรียญนี้หมายเลข17นะครับผม นี่บารมี2519สร้างบารมีครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลข17นะครับ นี่ครับนี่ หมายเลข17 200 บาท ต่อไปเป็นหมายเลข18ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ตรงนี้จะออกวัดท้ายน้ำนะนี่เขาเลี่ยมแบบว่าคลาสสิกแบบนี้มาเลย นะครับ นี่องค์นี้หมายเลข18นะ นี่วัดท้ายน้ำนะครับผม อุดกิ่งนะ เนี่ยดู กิ่งดังนะครับกิ่งดังนะ นี่เขาเลี่ยมเปิดหน้าแบบนี้มาเลยนะคลาสสิกมากเลยนะครับ นะเลี่ยมใช้มาแล้วดูดิ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย เลี่ยมเก่าๆเลยนะ สไตล์แบบนี้นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ไม่ใช่จะใช่เลี่ยมยุคใหม่นะพี่นะ เนี่ย นะครับเลี่ยมแบบนี้มาเลยครับผมองค์นี้คลาสสิกเลย200 บาทครับผมหมายเลข18ต่อไปเป็นหมายเลข19ก็จะเป็นเสมาหลวงปู่ทวดครับผม นี่ครับ หมายเลข19ครับผมองค์นี้ หลังจะเป็น อาจารย์ทิม08นะครับนี่ หลังเลื่อน นะครับ200 บาทครับผมหมายเลข19ต่อไปเป็นหมายเลขที่20ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี นี่ครับ หมายเลขที่20นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่อง วัดจุฬามณีครับผม นะครับ หมายเลขที่20นะครับผม นะครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่20ต่อไปเป็นหมายเลขที่21ก็จะเป็นเหรียญมังกรคู่หลวงพ่อเอีย วัดบ้านด่าน นะครับ เหรียญมังกรคู่ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านครับผม นะครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่21ต่อไปเป็นปู่ทวดหมายเลขที่22ครับผม องค์นี้เป็นเนื้อว่านไหม นะครับ องค์นี้ได้มาแบบนี้นะ ครับ องค์นี้หมายเลขที่22ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดอีกหนึ่งองค์เนี่ยได้มาคู่กันนะ22กับ23เนี่ย นะครับ เก่าๆดีนะพี่นะ เนี่ย200 บาทครับผมหมายเลขที่23ต่อไปเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชน่าจะเป็นรุ่นอินโดจีนนะพี่นะหมายเลขที่24นะครับ องค์นี้ไม่มีโค้ดนะ นี่อันนี้ไม่มีโค้ด หมายเลขที่24ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่24ต่อไปเป็นพระกิ่งหมายเลขที่25ครับผมเป็นพระกิ่งหลวงปู่หมุนนี่ พระกิ่งหลวงปู่หมุนกิ่งดังครับผม กิ่งดังเลยนะ ตรงนี้หมายเลขที่25ครับผม เลขโค้ด ตัวแรกน่าจะเป็น1นะ107นะครับ นี่ หลวงปู่หมุนนะพี่นะนี่ รอปอแล้วก็หมุนนะพี่นะนี่ หลวงปู่หมุนนี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่25ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมหมายเลขที่26ครับผม รูปหล่อหลวงพ่อเดิม หมายเลขที่26นะครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่26ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขที่27ครับผม นี่ครับเขามีตอกสอเสือไว้นะผมไม่รู้ว่าที่ไหนนะนี่ไหมตอกไว้เก่าๆเลย นะครับเนี่ย200 บาทครับผมนี่หมายเลขที่27ต่อไปเป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญหมายเลขที่28นะครับ เหรียญหันข้างหลวงพ่อแดง กับหลวงพ่อเจริญหมายเลขที่28นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่28ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดหมายเลขที่29นะครับ องค์นี้หมายเลขที่29ครับผม นะครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่29ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายรายการที่30นี่ก็จะได้เป็นขุนแผนพายคู่มาแบบนี้เลยนะ นี่ นะครับ นี่เป็นขุนแผนพายคู่นะครับ ตรงนี้รายการที่30นะพี่นะ นะครับนี่มาพร้อมตลับแบบนี้เลย200 บาทครับผมรายการที่30แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ